น่าจะเดินแบบเดินจงกรมเนี่ย เดินไปแล้วก็ท่อง บทสวดมนต์ไป จากตรงกลางพระเจดีย์จะมีพระพุทธรูปใช่ไหม แล้วก็ภายในเจดีย์ซึ่งก็จะทำเป็นทางเดินวงกลมนะ ทางเดินวงกลมแล้วก็ทางด้านซ้ายมือขวามือเนี่ยเขาก็จะมี ประติมากรรม